สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มีรถไถ คูโบต้า L2202 นะครับ 22 แรงนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ คันนี้คือสีส้มเดิมๆนะครับ สีส้มเดิมทำเฉพาะสีล้อสีขาวนะครับ สวยๆเลยครับ สภาพแบบแห้งๆ เดิมๆ เก่านอกเลยครับ สวยมากครับ เดิมๆนะครับ เบาะใหม่นะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่ แห้งๆครับ ไม่มีรั่วซึมครับ รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ ติดเครื่องก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวเลย เข็มไมล์ทำงานปกตินะครับ เพราะๆนิ่มๆครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆไม่มีไอระบายนะครับ น้ำวนดีปกตินะครับ น้ำวนดีปกติเลย เดี๋ยว ดูระบบไฮดรอลิกก่อนนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นไวลงไวดีครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ถ่ายคนเดียวนะครับลำบากหน่อย โอ้โหไฮดรอลิกขึ้นปื๊ดเลยนะครับ PTO นะครับ PTO 4ระดับนะครับ1 2 3 4นะครับเราเริ่มจาก1นะครับ PTO 1 PTO 2ครับ3ครับ PTO 4ครับไวสุด แล้วผมขับให้ดูนะครับ ขับมือเดียวนะครับ จะลำบากหน่อยถ่ายคลิปมือหนึ่ง เงียบๆเลยนะครับ ไม่มีหอนเลยนะครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สอง ถอยหลังครับ เงียบๆไม่มีหอนเลย เกียร์สามครับ ถอยหลัง เกียร์สี่นะครับไวสุด ไวปื๊ดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์ slow นะครับ Slow เกียร์หนึ่ง ก็จะช้านะครับ slow เกียร์สอง slow ถอยหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ รถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร 092-356-2995 นะครับ 092-356-2995 เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆเลยไม่มีอะไรระบายสวยๆแห้งๆนะครับ เดิมๆนะครับคอม้าแน่นๆ นะครับ เดิมๆเลย ขายไม่แพงนะครับ ขายในราคา 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาท โอเคครับ สวัสดีครับ